ครับสวัสดีครับ ผมชื่อติ๊กนะครับ ผมมาจากพระประแดงนะครับ ที่เลือกมาเรียนกับพีรัชสอนขับรถยนต์ตรงนี้ เพราะว่าผม search จากทางอินเทอร์เน็ตครับว่ามีโรงเรียนไหนบ้างที่สอนขับรถ ซึ่ง list ที่ผมเลือกมาก็จะมีพีรัชครั้งแรกที่โทรมาเสียงครูเหมือนจะดุๆนิดหน่อย
เดี๋ยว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 มาจากไหนนะ
มาจากพระประแดงครับ
พระประแดงนะครับ
ครับผม
สมุทรปราการพระโขนงสำโรงบางนา
ครับ
มินบุรีรังสิตคลองหกมาหมดแล้วนี่มาจากพระประแดงใช่ไหม
ครับผม
อ้าวต่อไป
ก็หลังจากที่โทรมาวันแรกครับ เสียงครูจะดุดุดุนิดหน่อยชั่งใจว่า เอ๊ะ จะดีหรือเปล่า ผมก็เลยตัดสินใจลองโทรมาอีกครั้งหนึ่งว่าผมจะเลือกเรียนที่นี่ วันแรกที่มาก็อาจจะหลงบ้างเพราะว่ายังไม่ชินเส้นทางนะครับ วันแรกที่มาครูก็ได้สอนเกี่ยวกับเรื่องของทฤษฎีเกี่ยวกับรถต่างๆ ท่านั่ง การใช้พวงมาลัย การจับพวงมาลัยนะครับ ท่านั่งที่ถูกต้องว่าการขับรถเนี่ยควรเป็นยังไงบ้างนะครับ วันแรกที่มาก็ครูครูเต่านั่งรอบเดียว แล้วนอกนั้นก็โซโล่เดี่ยวนะครับ โซโล่เดี่ยวเลย
เอาพอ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 นะครับอันนี้ก็เขาก็รู้กันทั้งบ้านทั้งเมืองแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับไม่มีอะไรมากเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ
ครับ
มาครั้งแรกรู้สึกเหมือนดุใช่ไหมโทรคุยทางโทรศัพท์
ดูดูครับเหมือนแบบเสียงแบบว่าเอ๊ะจะจะรักนักเรียนหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับผม
อ่าดุ นะนะ อ่านะครับก็คืออย่าตัดสินด้วยความรู้สึกด้วยน้ำเสียงนะครับ
ครับ
มาพิสูจน์ของจริงเลยนะครับเต่าดุอยู่แล้วล่ะนะครับ
ครับ ครับ
เอกลักษณ์นะครับ
แต่พอได้มาเรียนแล้วรู้สึกว่า
แต่จริงไม่มีอะไรหรอก
โอ้มันมันคนละมันคนละอย่างกันเลยครับ
อ่ะโอเคไม่ต้องโม้มากนะครับ วันนี้นะครับ จะให้ติ๊กนะครับเดินรถชั่วโมงที่เท่าไหร่แล้วติ๊ก
ชั่วโมงที่ชั่วโมงนี้ชั่วโมงที่สิบเอ็ดครับผม
สิบเอ็ดไปขึ้นถนนมากี่ชั่วโมง
ครับ สี่ชั่วโมงครับ
ครูเต่าพาไปไหนบ้าง
ไปอ่าบางบอนราชพฤกษ์ปทุม
ไปทำอะไรปทุม
ไปไปซื้อไปซื้อรถคันนี้ครับกับครูเต่าครับผม
<laughs>
ผ่านวิบากกรรมมาเยอะครับหม้อน้ำเดือดจอดไว้แล้วก็นั่งแท็กซี่เข้าไปครับผม แล้วก็ไปหลงในหมู่บ้านนะครับ
นะครับนั่นคือประสบการณ์ อ้าวนะครับเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับชั่วโมงที่ชั่วโมงที่สิบเอ็ดนะครับน้องติ๊กก็ผ่านมาเยอะแล้วคิดว่าใบขับขี่นี่มีปัญหาไหม
ครับผม ผมคิดว่าถ้าผ่านจากสนามนี้คงไม่น่ามีปัญหาครับผม
นะครับเอาอยู่หมดทุกสนามนะครับสอบได้ทั่วประเทศหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่แห่งนะครับขนส่งถ้ากูเต่าสอนมาแล้วไม่ต้องไปไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องใบขับขี่ที่นี่ไม่ได้เน้นเรื่องใบขับขี่เน้นเรื่องขับรถได้และขับรถเป็นนะครับ
ครับผม ครับผม
เอ้าไหนๆก็มาแล้วเป็นการเสียเวลานะครับใครอยากจะมาลองท้ายเบนซ์คันนี้ก็ลองมาดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะให้น้องติ๊กนะครับขับให้เราเห็นว่ามีเส้นบ้างมาที่นี่ใช้เส้นไหม
ครับ ที่นี่ใช้เส้นครับ
อ่าแต่ใช้เส้นนะถ้าไม่ใช้เส้นขับไม่ได้ใช่ไหม
ใช้เส้นขับไม่ได้เลยครับ
อ่าต้องใช้เส้นนะครับเนี่ยนะครับตีเส้นให้เรียบร้อยแล้วอ้าวติ๊กไปโชว์หนึ่งรอบนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลา
ครับ
อันนี้ก็เป็นสนามสนามเอ สถานีที่สองนะครับลานบนนะครับ ถ้าลานล่างก็เป็นปูพื้นฐาน ครับก็เหมือนทุกๆคลิปที่ผ่านมานะครับเบสิกต่างๆผู้ ผู้เรียนดูจาก iPad ไปแล้วนะครับก็ต้องปฏิบัติให้ถูกต้องนั่ง ปรับเบาะรัดเข็มขัดจับพวงมาลัยปรับกระจกนะครับวางตำแหน่งเท้า ก็ใครจะมาก็โทรมาคุยกันก่อนนะครับ นี่ก็มาไกลครับมาจากพระประแดง น้องเขาบอกว่าคุ้มนะครับ รายที่สองนี่จะเป็นการฝึกในเรื่องของการใช้พวงมาลัยการให้สัญญาณไฟการมองกระจกนะครับผู้เรียนต้องเดินด้วยรถด้วยตัวเองทั้งหมด นะครับเพราะวันหนึ่งถ้าเราไปขับรถเนี่ยนะครับไม่มีใครมาช่วยหน่วงพวงมาลัยไม่มีใครมาช่วยเหยียบเบรกให้เพราะฉะนั้นนะครับการขับรถการเรียนขับรถก็เหมือนการเล่นกีฬานะครับ ผู้ขับผู้เรียนนะครับต้องเกณฑ์เวทีซะก่อนนะครับ อยู่ๆจะไปขึ้นขับเลยไม่ได้นะครับ ขึ้นต่อยเลยไม่ได้หรอกครับมวยครับ จะโดนน็อกง่ายๆนะครับ ถ้า basic ไม่ skill ไม่มีพื้นฐานที่แน่นนะครับเตะกระสอบทรายยังไม่เป็น รับหมัดรับศอกไม่เป็นขึ้นไปบนสังเวียนจริงก็โดนน็อกอย่างเดียวครับ วันนี้วันเสาร์ที่ยี่สามสิบแล้วนะครับสามสิบมีนาอากาศก็ร้อน ขณะนี้เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ครับน้องติ๊กเขาก็ผ่านมรสุมมาเยอะแล้วครับพาไปลุยวิจะลุยยังไงแล้ว บรรยายไม่ถูก อันนี้ก็แสดงให้เห็นถึงลานบนนะครับการเข้าลาย ส่วนลานล่างจะไม่มีลายไม่มีเส้นนะครับ เขาเรียกว่าสนาม นายก พื้นฐานนะครับ ปูพื้นฐาน Clef for Base นะครับปูพื้นฐานตายแล้วนะครับ ถ้าผู้เรียนมีความมั่นใจก็จะซัดรถด้วยความ นะครับ ด้วยความมั่นใจ อยู่ถนนบรมราชชนนีนะครับวันนี้ก็มีนักเรียนใหม่หลงเข้าไปที่บ้านครูเต่านะครับ ถ้าดูจากแผนที่นะครับให้ลงก่อนถึงสายใต้ใหม่ อยู่ระหว่างซอยบรมราชชนนีห้าสิบสองกับบรมราชชนนีห้าสิบ ก่อนมาไม่ถูกก็ถามเส้นทางก่อนครับจะได้ไม่เสียเวลา รายล่าสุดกันนะครับเหมารถจากพระรามเก้า ไปที่บ้านครูเต่าเลย ก็จบนะครับ อ้าวลงมาสัมภาษณ์หน่อยยากไหมติ๊ก
ไม่ยากเลยครับ ง่ายมากครับผม
ถ้าเข้าใจแล้วก็ง่ายใช่ไหม
ครับ
สำคัญคือต้องขับด้วย
ขับด้วยอ่าสติครับผม
ขับด้วยสติขับด้วยตัวเองนะครับก็เป็นลูกศิษย์หนึ่งใน รู้สึกว่าจะเป็นรายที่สามหรือที่สี่แล้วตั้งแต่ครูเต่าสอนมานะครับขับได้เนียนมากปล่อยขึ้นถนนครูเต่าหลับได้เลยนะครับไม่ต้องไปเหยียบเบรกไม่ต้องไปบอกนะครับ ของทุกอย่างเกิดขึ้นจากสนามถูกไหม
ถูกต้องครับ
สนามกับถนนจริงไหนง่ายกว่า
อ่า สนามจะง่ายกว่าครับ ถนนจริงจะยากกว่าครับ
อืม
มันจะคนละแบบกันเลยครับ
อ่าคนละแบบ
ครับ
แต่พื้นฐานจากสนามต้องไปปรับใช้ที่ถนนจริงใช่ไหม
ใช่ครับ คือทุกอย่าง basic ที่สนามเนี่ย จะได้ไปใช้ในสนามจริงทุกทุกอย่างเลยครับ อันนี้การันตีครับผม
อ่านะครับนั่นก็คือเสียงตอบรับนะครับ ของน้องติ๊ก
ครับ
พระประแดงนะครับมาเฉพาะเสาร์อาทิตย์ขอบคุณครับ
ครับผม ครับ ขอบคุณครับ
สำหรับพรีเซนเตอร์ไม่มีค่าตัวนะครับ
ครับผม
พาไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวชามเดียวพอ
ครับ